คุณเคยเจอเหตุการณ์ที่ทำให้หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหยุดไหม แม่สามีโทรตามฉันกว่า30 ครั้งเพื่อให้รีบไปที่โรงแรม พอไปถึงน้องสามียื่นบิลค่าห้องพร้อมบอกว่าพี่จ่ายเองนะ ฉันยืนช็อกไม่รู้จะทำยังไงต่อ ทุกสายตาทุกตัวเลขทุกรอยยิ้มเหมือนกำลังทดสอบฉัน จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป คุณต้องดูจนจบเพื่อรู้ความจริงทั้งหมด แม่สามีโทรตามฉันกว่า30 สาย เสียงมือถือดังไม่หยุดจนใจเริ่มเต้นแรง ฉันรีบกดรับทุกครั้งแต่แม่สามีพูดเพียงว่า รีบมาที่โรงแรมเลย ตอนขับรถไปหัวใจเต้นแรงเหมือนจะออกมานอกอก มือจับพวงมาลัยจนเหงื่อซึม รถติดไฟแดงและเสียงแตรดังรอบตัวทำให้ความกังวลทวีคูณ พอถึงโรงแรมบรรยากาศเงียบสงัด แสงไฟจากโคมสีเหลืองอ่อนส่องลงมาที่พื้นหิน กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นน้ำหอมหวานลอยมาเข้าจมูก น้องสามีเดินมาหาด้วยรอยยิ้มบางๆ ในมือเขาถือซองเอกสารหนา ฉันยืนแข็งทื่อไม่กล้าหายใจดัง เขาวางซองลงบนโต๊ะ เปิดออกเห็นบิลค่าห้องและค่าใช้จ่ายทั้งหมด สายตาฉันกระพริบไม่รู้จะเชื่อหรือไม่ น้องสามียื่นมือมาหาและพูดเสียงเรียบ พี่จ่ายด้วยนะ หัวใจฉันเหมือนหยุดเต้น ความตกใจและอึดอัดทำให้ลมหายใจติดขัด รอบตัวเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น มือสั่นอย่างควบคุมไม่อยู่ สมองพยายามคิดว่าจะทำอย่างไร แต่ทุกคำพูดติดอยู่ที่ลำคอ น้องสามียังคงยิ้มอย่างสงบ เหมือนทุกอย่างเป็นเรื่องปกติสำหรับเขา ฉันรู้สึกเหมือนตกอยู่ในกับดัก ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นภาพพร่าเลือน ฉันก้าวถอยหลังเล็กน้อย มองไปรอบๆห้องเห็นโต๊ะเก้าอี้เรียงรายอย่างเย็นชา แสงไฟสะท้อนบนพื้นหินทำให้เงาฉันยาวเกินจริง ฉันยืนตัวแข็งรู้สึกเหมือนเวลาเดินช้าลง เสียงหัวใจเต้นกระหน่ำในอกดังชัดเจน มือยังคงสั่นขยับไปจับขอบโต๊ะแต่ความมั่นคงหายไปหมด น้องสามียังคงยืนนิ่งมองฉันด้วยสายตาที่อ่านยาก รอยยิ้มบางๆของเขาทำให้ความอึดอัดเพิ่มขึ้น เหมือนทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นกับดักที่ไม่มีทางหนี ฉันพยายามรวบรวมสติเดินเข้าไปใกล้บิล สายตาพลิกผ่านตัวเลขที่เรียงราย จำนวนเงินทำให้ลมหายใจสะดุด มันมากเกินกว่าที่ฉันคิดว่าจะต้องจ่าย นี่มัน ทั้งหมดจริงหรือ ฉันถามเสียงสั่น น้องสามียกมือขึ้นช้าๆ ใช่พี่ต้องจ่ายเองนะ น้ำเสียงเรียบเย็นแต่มีความหนักแน่นทำให้ฉันรู้สึกถึงแรงกดดัน รอบตัวฉันเงียบสนิท ได้ยินแค่เสียงลมหายใจตัวเองดังชัด และเสียงไฟลอยจากโคมที่ส่องลงพื้น เงาของฉันยืดตัวไปมาเหมือนเป็นอีกคนหนึ่ง ฉันถอยหลังพยายามมองหาทางออก แต่ประตูอยู่ไกลเกินเอื้อม และแม่สามียังคงหายไป เหมือนเธอปล่อยฉันไว้กับความจริงนี้เพียงลำพัง สายตาของน้องสามีจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของฉัน เหมือนเขารู้ทุกความคิด หัวใจฉันเต้นแรงเกินกว่าจะคิดอะไรต่อ ความกังวลผสมความกลัวทำให้มือชาและขาอ่อน ฉันลุกขึ้นเต็มความสูงพยายามพูดเสียงดัง ฉันต้องคิดก่อนนะ น้องสามียิ้มแบบเดิม แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่รอยยิ้มที่อบอุ่น มันเย็นชาและเต็มไปด้วยความท้าทาย ฉันก้าวถอยหลังอีกครั้ง พยายามให้ตัวเองไม่พังไปต่อหน้าพวกเขา แต่ทุกครั้งที่ก้าวเหมือนพื้นห้องยืดออก ทุกเสียงเหยียบพื้นดังและก้องไปทั่ว แล้วน้องสามีเอื้อมมือไปหยิบมือถือ เขากดปุ่มบางอย่าง เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นพร้อมกันหลายตัว ฉันมองหน้าจอและเห็นข้อความจากแม่สามี ทุกข้อความเหมือนคำสั่งไม่ใช่คำขอ รีบจ่ายไม่งั้นมีปัญหาแน่ หัวใจฉันแทบหยุดเต้น ความอึดอัดกระจายไปทั่วตัว ความโกรธความกลัวและความอับอายผสมกันจนปวดท้อง ฉันพยายามหายใจช้าๆแต่เหมือนอากาศถูกดูดออกไป น้องสามียังคงยิ้ม แต่คราวนี้ยิ้มเหมือนรู้ว่าเขาคุมทุกอย่าง เหมือนฉันตกอยู่ในเกมที่ไม่มีทางชนะ ทุกสายตาทุกคำพูดทุกท่าทีล้วนทำให้ฉันรู้สึกเล็กลง ฉันก้าวไปโต๊ะอีกครั้ง พยายามจับปากกา แต่มือยังสั่นไม่หยุด สายตาของเขายังคงติดตามทุกการเคลื่อนไหว เหมือนเขารู้ว่าฉันคิดอะไรอยู่ ความคิดพุ่งไปถึงแม่สามี ทำไมเธอถึงโทรมาเกือบ30 ครั้ง ทำไมถึงให้ฉันมาที่นี่คนเดียว ทำไมทุกอย่างต้องเกิดขึ้นกับฉันในเวลานี้ ฉันหายใจลึก พยายามรวบรวมความกล้า แต่ใจยังเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกการเคลื่อนไหวเหมือนเดินบนเส้นลวดที่บางมาก น้องสามียื่นบิลเข้ามาใกล้ จะจ่ายหรือไม่ก็ต้องตอบ น้ำเสียงเรียบแต่คมเหมือนมีด ฉันมองตัวเลขแล้วมองเขา รู้ว่าทุกทางเลือกล้วนมีความเสี่ยง ฉันรู้สึกเหมือนเวลาแข็งตัว ทุกอย่างรอบตัวหมุนช้า กลิ่นห้องกลิ่นน้ำหอมกลิ่นอับ เสียงลมหายใจของตัวเองและเสียงหัวใจที่เต้นดัง ทั้งหมดรวมกันจนฉันแทบรับไม่ไหว ฉันยืนตัวสั่น คิดถึงทางออก แต่เหมือนทางออกถูกปิดตายทุกทาง ทุกสิ่งที่ฉันรู้สึกตอนนี้คือความช็อกและความอึดอัด เหมือนตกอยู่ในฝันร้ายที่ไม่จบไม่สิ้น ฉันยืนมองบิลในมือมือสั่นไม่หยุด เหมือนตัวเลขบนกระดาษกำลังพุ่งเข้ามาทำร้ายฉัน หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด แต่ไม่สามารถขยับไปไหนได้ น้องสามีเดินช้าๆรอบตัวฉัน ทุกก้าวของเขาดังชัดบนพื้นหิน เหมือนเสียงฝีเท้ากำลังกดทับหัวใจฉัน ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองถูกล้อมไว้ทุกด้าน เขาหยุดอยู่ด้านหลังฉัน ไอร้อนจากร่างเขาแตะหลังคอ ทำให้ฉันสะดุ้งจนแทบหายใจไม่ออก ฉันหันไปมองเขาอีกครั้ง สายตานิ่งๆแต่เต็มไปด้วยความหมายที่ฉันอ่านไม่ออก ถ้าไม่จ่ายจะเกิดอะไรขึ้นนะ เขาพูดเสียงเรียบแต่มีน้ำหนักทำให้ฉันรู้สึกถึงอันตราย ฉันกลืนน้ำลายไปหลายครั้ง ปากแห้งจนแทบพูดอะไรไม่ออก ฉันมองไปรอบห้อง ทุกอย่างเงียบและเย็นชา โคมไฟส่องแสงจางๆ เงาฉันยาวเหยียดพร่าเลือน เหมือนฉันกำลังถูกดึงเข้าไปในภาพฝันร้าย มือฉันยังคงสั่น คิดถึงทางออกแต่ไม่เห็นประตูอยู่ตรงไหน เหมือนทุกอย่างหดเล็กลงรอบตัว และฉันเป็นเพียงตัวเล็กๆที่ถูกล้อมด้วยความเงียบ น้องสามียื่นบิลเข้ามาใกล้มากขึ้น เวลาของพี่หมดแล้ว เสียงเรียบเย็นแต่แฝงความกดดัน ฉันรู้สึกเหมือนถูกเขม่าอะไรบางอย่างปิดทับหัวใจ ฉันก้าวถอยหลัง ขาพลิกเล็กน้อยแต่พื้นหินลื่น แทบเสียหลัก เขาเข้ามาใกล้ทันที มือของเขาเกือบแตะบิล สายตาฉันเบิกกว้าง ความตื่นตระหนกผสมความกลัวจนแทบร้องไห้ ร่างกายฉันอ่อนแรง ลมหายใจสั้นและติดขัด ทุกเสียงรอบตัวดังชัดเกินไป เสียงนาฬิกาในห้องเหมือนดังทุบหัวใจ เสียงลมจากเครื่องปรับอากาศเหมือนเสียงกรีดร้อง ฉันก้มลงมองบิลอีกครั้ง ตัวเลขนั้นสูงเกินจะคำนวณ และฉันรู้ว่าถ้าไม่จ่าย ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปทันที ความคิดนั้นทำให้มือสั่นรุนแรงยิ่งขึ้น น้องสามีเดินมาข้างหน้า มองตรงตาฉัน รอยยิ้มเย็นชาแต่มั่นคง เหมือนเขารู้ทุกความคิดและความกลัว เหมือนฉันไม่สามารถปฏิเสธอะไรได้เลย ฉันรู้สึกถึงแรงดันในอากาศ เหมือนห้องทั้งห้องบีบอัดเข้ามา หัวใจฉันเต้นเร็วจนเหมือนจะระเบิด และทุกอย่างรอบตัวเริ่มพร่าเลือน เหมือนฉันกำลังจมลงไปในฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น ฉันยืนนิ่ง พยายามรวบรวมความกล้า แต่ทุกการเคลื่อนไหวเหมือนถูกดึงกลับ ทุกสายตาทุกเสียงทุกกลิ่น รวมกันจนฉันรู้สึกว่าไม่สามารถหายใจได้เต็มปอด และทันใดนั้น น้องสามีวางมือบนบิล เขาพูดช้าๆ ถ้าไม่จ่ายพี่รู้ผลลัพธ์เอง ฉันยืนแข็งทื่อ รู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ร่างกายชาและขยับไม่ได้ ทุกอย่างเงียบ แต่ความกดดันเหมือนพายุเข้ามาครอบร่าง ฉันมองไปที่ประตู เหมือนประตูถูกลืมไป แสงไฟโคมส่องบนพื้นหิน เงาของฉันยาวและบิดเบี้ยว ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่จบไม่สิ้น ฉันรู้ตัวว่ากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีทางหนี ทุกความอึดอัดทุกความช็อก ทุกตัวเลขบนบิล และทุกรอยยิ้มของน้องสามี รวมกันจนฉันแทบจะทรุดตัวลง ร่างกายฉันสั่น ความกลัวกระจายไปทั่ว เหมือนถูกพันธนาการด้วยความเงียบและความกดดัน และฉันรู้ว่า นี่คือจุดที่ฉันต้องเผชิญความจริงทั้งหมด ฉันยืนตัวสั่นมองบิลในมืออีกครั้ง ตัวเลขสูงเกินกว่าจะรับไหว ลมหายใจติดขัดเหมือนอากาศหดหายไป มือชาเหมือนถูกแขวนไว้กลางอากาศ น้องสามีเดินมาข้างหน้า ทุกก้าวเหมือนก้าวเข้ามาในหัวใจฉัน รอยยิ้มของเขาเย็นชาและมั่นคง เหมือนเขารู้ว่าฉันไม่สามารถหนีได้ ฉันพยายามหายใจช้าๆ แต่หัวใจเต้นแรงเกินกว่าจะสงบ ทุกเสียงรอบตัวชัดเจนเกินไป เสียงลมหายใจของฉัน เสียงเต้นของหัวใจ เสียงโคมไฟสั่นไหวเบาๆ เขายื่นมือไปหยิบบิล และพูดช้าๆ จะจ่ายหรือไม่ก็ต้องตอบ ฉันยืนแข็งทรุดตัวลงเล็กน้อย ขาอ่อนแรงมือสั่น สมองพยายามคิดแต่ทุกอย่างพร่าเลือน เหมือนฝันร้ายที่ตื่นไม่ได้ น้องสามียื่นบิลเข้ามาใกล้ สายตาเขาจับจ้องฉันทุกการเคลื่อนไหว ฉันรู้สึกเหมือนถูกจับอยู่ในกับดัก ไม่ว่าจะขยับหรือพูดอะไร ทุกอย่างถูกควบคุมโดยเขา ฉันก้าวถอยหลัง พยายามมองหาทางออก แต่ประตูอยู่ไกลเกินเอื้อม เหมือนทุกทางหนีถูกปิด ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความกดดัน น้องสามียิ้มอีกครั้ง แต่ครั้งนี้รอยยิ้มของเขาเยือกเย็น เหมือนมีดคมคอยเฉือนใจฉัน ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเล็กลงทุกที เหมือนห้องบีบเข้ามาใกล้จนแทบหายใจไม่ออก ฉันล้มตัวลงบนเก้าอี้ มองบิลด้วยสายตาเหม่อลอย มือสั่นจนแทบจับปากกาไม่อยู่ เสียงเต้นหัวใจดังสนั่น และฉันรู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุน น้องสามียืนข้างๆ สายตาเขาไม่กระพริบ เหมือนจับทุกความคิดและความกลัวของฉันได้ ฉันพยายามรวบรวมความกล้า แต่ทุกอย่างในตัวฉันเหมือนถูกสูบออกไป ฉันรู้สึกถึงแรงดันในอากาศ เหมือนห้องทั้งห้องบีบเข้ามา ความเงียบและความกดดันทำให้ฉันชาไปทั้งร่าง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะแตกออก และฉันรู้ว่าความช็อกนี้ยังไม่จบ น้องสามีเอื้อมมือมาวางบนบิล เสียงเขาพูดเรียบเย็น ถ้าไม่จ่ายพี่จะรู้ผลลัพธ์เอง ฉันเงยหน้ามองเขา และทันใดนั้น ประตูโรงแรมถูกเปิดกว้างโดยแรงลม เงามืดลอยเข้ามา แสงไฟสะท้อนบนพื้นทำให้เงาฉันบิดเบี้ยว และฉันเห็นเงาของใครบางคนไม่ใช่แม่สามี หัวใจฉันหยุดเต้นชั่วขณะ ลมหายใจค้างในอก ร่างกายสั่นจนแทบทรุด เสียงลมพัดทำให้ประตูแกว่ง และเสียงบางอย่างดังขึ้นเหมือนเสียงหัวเราะเย็นชา น้องสามีหันไปมอง แต่สายตาเขาเย็นชาเหมือนเดิม รอยยิ้มแฝงความหมายที่ฉันอ่านไม่ออก และฉันรู้ทันที สิ่งที่ฉันคิดว่าควบคุมได้ ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ทุกความกดดัน ทุกตัวเลขบนบิล ทุกสายตาและรอยยิ้ม รวมกันเป็นฝันร้ายที่กำลังเข้ามาใกล้ และฉันไม่มีทางหนี ฉันยืนแข็ง ลมหายใจติดขัด ความช็อกกระจายไปทั่วร่าง รู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวกำลังบีบเข้ามา เหมือนโลกนี้ทั้งโลกหยุดหมุน และฉันถูกจับให้อยู่ในช่วงเวลาที่ไม่สามารถควบคุมได้ เสียงหัวใจดังสนั่น ลมหายใจสั้นและติดขัด และทันใดนั้น ประตูค่อยๆปิดลง เงามืดหายไป เหลือเพียงฉันน้องสามีและบิลที่กำลังรอคำตอบ ฉันรู้ตัวว่าต้องตัดสินใจ แต่ใจฉันเต็มไปด้วยความกลัว ทุกการขยับเป็นไปอย่างยากลำบาก และฉันรู้ว่า นี่คือจุดที่ฉันต้องเผชิญความจริงทั้งหมด ไม่มีใครช่วยไม่มีทางหนี และทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ฉันยืนมองบิลในมือ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด แต่ครั้งนี้ฉันรวบรวมสติได้ และค่อยๆสูดลมหายใจลึก น้องสามียังคงยืนเงียบ สายตาเขาจับจ้องฉันเหมือนรอคำตอบ แต่ฉันไม่ตัดสินใจรีบร้อนอีกต่อไป ฉันวางบิลลงบนโต๊ะอย่างช้าๆ ฉันจะคิดก่อน เสียงฉันเรียบแต่มั่นคง น้องสามีเงียบไป รอยยิ้มเริ่มเลือนหาย และฉันเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆในสายตาเขา ฉันก้าวถอยหลังอย่างสงบ มองไปรอบๆห้อง ทุกความตึงเครียดยังคงอยู่ แต่ครั้งนี้ฉันรู้สึกว่าฉันยังมีทางเลือก ประตูโรงแรมเปิดออกอีกครั้ง ลมเย็นพัดเข้ามา ทำให้ฉันรู้สึกสดชื่นขึ้นเล็กน้อย ความกดดันลดลงบ้าง เหมือนความจริงและฝันร้ายเริ่มแยกออกจากกัน น้องสามียืนอยู่ตรงนั้น แต่ฉันไม่กลัวเหมือนก่อน ฉันรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันยังควบคุมตัวเองได้ และฉันจะก้าวออกจากความอึดอัดนี้อย่างมั่นคง ฉันหันหลังเดินออกจากโรงแรมช้าๆ สายลมเย็นพัดผ่านผมและหน้า เสียงก้าวของฉันดังแต่มั่นคง หัวใจยังเต้นแรงแต่สติกลับมาเต็ม แม้เหตุการณ์นี้ยังคงติดตรึงในใจ แต่ฉันเรียนรู้ว่า ความกลัวและความกดดันแม้หนักหน่วง ก็ไม่สามารถครอบงำฉันได้ตลอดไป ฉันออกจากโรงแรม แสงไฟด้านนอกสว่างกว่าข้างในหลายเท่า โลกภายนอกเงียบสงบ และฉันรู้ นี่คือการเริ่มต้นใหม่ แม้จะยังมีร่องรอยของความช็อก แต่ฉันพร้อมที่จะก้าวต่อไป